บ้านเรา สวัสดีค่ะพี่ศักดิ์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเจ้าบ้านเมื่อวานนี้ป่วยหนักวันนี้เป็นไงดูก่อนดูก่อน
เออวันนี้
ส่งว่าใส่แง่เลย
วันนี้นะคะ วันนี้หลังบ้าน เป็นวันหยุด วันนี้พาสาวๆลูกสาวพากันมา อยากกินขนมจีนน้ำเงี้ยว สูตรคุณแม่ก็เลยจัดให้ซะหน่อยนะคะทำกันเอง จะได้เป็นการสอนกันด้วย ฮัลโหลแม่ครัวน้อย นี่เด็ดดอกงิ้วนะคะ ใช้ดอกงิ้วสดนะคะ นี่คนนี้ นี่ค่ะ ลูกสาวเหมือนกันอันนี้คนนี้สับหมูนะคะ หลังบ้านจะให้ทำเอง เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะทำกันไม่เป็นนะคะพี่ๆเรามารอลุ้นกันว่าสาวๆเราจะเสร็จกี่โมงนะคะ นั่นแหละที่ซอยใหญ่ๆนะเอาแค่นั้นเออนั่นนะลูกเออนั่นแหละเอาแค่นั้นแหละเออ ตัดระวังมือนะ สอนนะคะ สอนให้หัดทำเดี๋ยวไม่เป็น ค่อยๆหัดไป สงอสงแงแล้วนะ ใครมาบ้านเราเนี่ย ใครมาบ้านเรา สวัสดีค่ะพี่ศักดิ์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเจ้าบ้านเมื่อวานนี้ป่วยหนักวันนี้เป็นไงดูก่อนดูก่อน
เออวันนี้
ส่งว่าใส่แง่เลย
สงอสงแงโอเค
สงอสแงะละเริ่ม
ติดจากใครถามหน่อย
ฟื้นแน่
อันนี้นี่คือ
ติดจากนี่
เริ่มฟื้นขึ้นมา
ต้นเชื้อคุณแพร่เชื้อ
<laughs> ไปติดเตียวพี่ศักดิ์มาวันนั้นนะพี่ๆนะ นี่ค่ะ วันนี้มีใครมาเยี่ยมเรา
กินกล้วยก่อน
กินเลยค่ะ ใครมาเยี่ยมเราเนาะวันนี้สวัสดีค่ะ ยังมีอีกทางนี้
ยูทูบเบอร์ได้ดิไปติดตามช่องเลยนะ
นี่ค่ะ มีคนมาเยี่ยมเราด้วย แต่ก็กำลังเซลฟี่อยู่นะคะ นี่ใส่หมวกซะหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปตากแดดพาพี่ศักดิ์กับพี่ๆเพื่อนไปเดินสวนสักหน่อยนะคะ วันนี้ พึ่งสงงสงแงงขึ้นมากินข้าวแล้วก็ให้กินยาแล้วนะคะเรามาดูสาวๆกันสาวๆเราทำอะไรถึงไหนละพี่ๆที่อยู่ภาคเหนือนี่สิฮู้ว่าใส่หยังแหน่เนาะค่ะ แต่ว่าสูตรหลังบ้านนี่คือ ลูกสาวกินแล้วแบบว่า คงไม่รู้หรอกว่ารสชาติภาคเหนืออร่อยแค่ไหน แต่คือที่แม่ทำนะอร่อยสุดละ <laughs> เพราะไม่มีที่เปรียบเทียบ ก็
กินอยู่ที่เดียว
สิกินอยู่ที่เดียวก็สิกินแบบนี้ละค่ะกะ หลังบ้านก็ใส่ตามสูตรอยู่นะจ๊ะแต่ว่าอาจจะไม่อร่อยเป๊ะ แต่ก็แก้ขัดได้ค่ะ เพราะว่าน้ำยาชนิดอื่นลูกๆก็ไม่กิน ก็จะพาเฮ็ดสาวๆเพิ่นเฮ็ดแล้วก็เป็นการสอนเพิ่นนำเนาะค่ะเพราะ ขับรถออกไปแล้วเหรอของใคร เดี๋ยวลงสูงต่อ ยังจะได้ เอาหมอนบอก
เกลือเอาบ่
ต่อไปนี้จะผัดนะคะผัดผัดผัด ถ้าที่นั่นมันไม่น่าจะเก็บได้ใช่ไหม ยังไม่หมดแล้วน้ำค้างลูก รอบสุดท้าย ถ่ายมือฉันด้วย
ซูมซูมซูม
อันนี้คือ หลังบ้านจะปลูกผักกาดจองนะพี่ๆ ซื้อมาเนี่ย30ต้นเนี่ย น่าจะ90 บาทนะถ้าหลังบ้านจำไม่ผิด รวมส่ง ใส่เอาขี้ตมมาจาก ก้นหนองอุ้ยแต่ว่า อุ้ยเราต้องจับขี้ดินน่ะ ไม่คือ3แม่จะใส่ กระถางละ10
เอานิ้ว จิ้มก่อนดิเขาบอกอย่าให้ก้านมันหักอ่ะ
4 จริงเหรอ
เออ
5
มีใบไอ้นั่นวิธีปลูกมันด้วยแต่ไม่ได้ซื้อมาให้
6 โอ้ไม่เป็นไรหรอกคงไม่ยากเกินไป7
มันไม่ติดนะ เออรากเจ้ามันโผล่แกแดแกแดอยู่นะ
8 คงไม่ยากไปกว่าดำนามั้ง9การนี้ต้นที่10นะคะกระถางละ10โอ้ แต่ละเละตุ้มเปี้ยเลยมือค่อย ได้กินแล้วนะคะสาวๆ หลังจากที่ พากันมางมโขงแกงกันเอง คุณแม่ช่วยปรุงนิดหน่อย หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ได้อยู่นะพี่ๆแซ่บอยู่จ้ามานะจ๊ะมาค่ะมากินข้าวกับสาวๆกัน กินเสร็จก็จะพาไปปลูกสตรอเบอรี่ต่อนะคะ พอแล้วลูกอย่าใส่หลายๆนี่จะเผาขยะหรือจะวางเพลิง อันนี้คือเรามาถึงอีกนาหนึ่งแล้วนะคะหลังจากที่ กินขนมจีนกันเสร็จสาวๆเขาจะเผาขยะ นี่เราได้น้ำเงี้ยวมาส่งคุณตาด้วยนะคะ นี่พี่ๆมีดอกงิ้วด้วยนะ เราโรยกระเทียมเจียวแล้วก็ใส่หอมใส่ผักชีมาแล้วเรียบร้อยพี่ๆในหน้านี่ไง
ไม่บอก
มันลวกหมดแล้วนะพี่
ตัวไรขี่ได้ขี่ตะก้อน ขี่ตัวไรก็มีได้ทั้งหลาย
คุณตาก็อยู่นาคนเดียวอยู่นา
ขี่ได้แล้วนี่ตัวแรงๆเนาะ
นะคะ
มันใส่กว่านี่
ได้แล้วบ่
ไหน
ลูกมาแห้งได้บูตัวแรง
กำลัง
เอามามา
หาไม่ขีดให้หลานสาว10 ต้น 10 ต้น80 บาทต้นละ8 บาท หลังบ้านซื้อมา20 ต้น เรามาดู ต้นสตรอเบอรี่กัน สาวๆเขาชอบกินก็ต้องให้เขามาปลูกนะคะ เป็นการสอนเขาไปในตัวนี่ค่ะพี่ๆต้นใหญ่ต้นงามที่จะเดี๋ยวเขาไปลงมือกันเลย ถึงแล้วนะคะ ถึงตรงที่จะปลูกแล้ว เอามาเพิ่มให้แล้วนะสตรอเบอรี่ อันนี้มันยังไม่สุกนะคะ
น้อง
มันหา
เดินผ่านไปกล้วยไปกดกลับกล้อง
19 20เสร็จแล้ว
เย้
เย้เสร็จแล้วเรามาลงมือปลูกกันเลย จะได้รีบ แต่หลังบ้านก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดน้องจะรอดไหมนะคะ ต้นนี้รู้สึกโอ๊ยไม่น่ารอดเนาะ กิ่งน้องหักอ่ะพี่ๆไม่รู้เกิดจากอะไรนะคะ ปกติน้องก็จะติดง่ายอะ ขอให้น้องรอดอะไรอะเนี่ย โอ้มีถุงพลาสติกอีกด้วยนะ โอเค โตไวๆนะ จะได้หาฝุ่นมาใส่ให้8 บาทนะคะพันพระราชทาน80น้องพันคิดว่าน่าจะพอได้นะคะ
พันเดียวกับที่เอามาปลูกตอนแรกไหม
ปลูก ไม่ก็รอสายพันธุ์
จะรอดบน
คิดว่าจะรอดแหละ
แล้วอันนี้เมื่อปลูกตอนแรกพันอะไร
ไม่รู้จะชื่ออะไรโกโก้ค่ะ
เอา ได้มาจากไหน
อันนี้สวยมากเลยต้นสวยมากเลย
อ๋อ
อ่ะ แม่อุตส่าห์เลือกต้นที่สวยที่สุดแล้วนะให้ ถ้าไม่ได้กินก็แปลว่า
สุดๆมือร้อนสุดๆ
สุดๆสุดๆ
ที่โซ่ปลูกแล้ว ไอ้นั่น
มันเป็นความเชื่อเฉยๆนะคะเหมือนคุณยายหลังบ้านเนี่ยปลูกอะไรก็จะงามมาก ดก ปลูกพริกปลูกมะเขืออะไรเงี้ย แอดนัทก็โอเคค่ะปลูกมะกอกปลูกอะไรเงี้ยลูกจะดก แต่ว่าหลังบ้าน ก็กลางๆไม่ถึงกระดกไม่ถึงกระน้อย แต่ลูกสาวคนโตเคยลองแล้วมีแต่ใบ อาจจะเป็นเพราะเราดูแลไม่ดีก็ได้นะคะ เดี๋ยวค่อยให้น้องติดก่อนแล้วค่อยจะคุมฟางนะคะ ยอดน้องต้องจะหัก ยอดน้องเปื่อยเนี่ย ไม่เข้าใจน้องเกิดจากมันร้อนว่าเป็นไง
ตอนส่งมาเขาทับกันไงเขาไม่ได้ตั้งมา
แต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ
แล้วอันนี้แม่ได้จากไหน
อุ้ยแม่ซื้อไปตั้งไว้อยู่บ้านคำเปียปีหนึ่งเลยดิบางต้นที่น้องเฉาๆหน่อย ก็ตามระยะทางนะคะอันนี้มาจากเพชรบูรณ์ เสร็จแล้ว รดน้ำเลย อันไหนที่ โดนไม่ทั่วถึงเราก็ตอนแรกก็ใช้ถังอะช่วยด้วยนะคะ แล้วผู้ใหญ่ทำให้อีกทีหนึ่ง จากกิจกรรมมื้อนี้หลังบ้านก็ลูกๆก็พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็มากับลูกสองคนนะจ๊ะพ่อใหญ่ก็ยังคงพักผ่อนต่อจ้า ขอบคุณพี่ๆทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ เจอกันคลิปต่อไปจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า